สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับ งานเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะครับ ชุดหน้าคลัตช์
คันที่สองของวันนี้นะคะ
คอมแอร์นะครับนี่นะครับหน้าคลัตช์มันหมดสภาพแล้วนะครับ
แอร์
มันหลุดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำการรื้อนะครับรื้อคอมแอร์ออกมานะครับนี่ผมถอดแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับ รื้อคอมแอร์ออกมาแล้วก็เราจะมาแกะหน้าคลัตช์
ช่างยืนคุยคนเดียวนะคะอากาศร้อนมาก
อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวผมรื้อคอมแอร์แป๊บนึง
ยืนคุยกับรถนะคะอากาศ
หลังจากที่ผม <coughs> ถอดคอมแอร์ออกมาแล้วนะครับพี่ๆคอมแอร์ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max ตาข้าวหลามตัดนะครับ ก็ คอมแอร์ก็เป็นอย่างนี้ครับนี่นะครับหน้าคลัตช์มันหลุดแล้วนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย มันหลุดออกหมดแล้วนะครับเนี่ย ปกติมันจะเป็นยางดำนะครับ3จุดนะครับ ตอนนี้มันหลุดหมดแล้วอาการก็คือเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับเดี๋ยวดูดเดี๋ยวไม่ดูดนะครับ ถอดคอมออกมาแล้วก็ อย่าลืมนะครับอุดรูนี่นะครับ ให้ไม่ให้มันสกปรกนะครับแล้วก็ไม่ให้น้ำมันคอมมันไหลออกด้วยนะครับ อุดไว้นะครับ แต่เราก็จะเริ่มถอดกันนะครับชุดหน้าคลัตช์นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ D-Max นะครับ มันเกิดจากอะไรจากการเสื่อมสภาพนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ ของรถนะครับ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ของรถนะครับมันร้อนนะครับผมต้องเอาผ้าจับเพราะว่ารถวิ่งมาร้อนๆนะครับ เราจะถอดน็อตหกเหลี่ยมออกนะครับถอดน็อตหกเหลี่ยมออกนะครับ ถอดน็อตหกเหลี่ยมออกแล้วก็จะเอาฝานี่ออกนะครับมันหลุดนะครับดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ฝามันเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นนี่ครับหน้าเหล็กมันนะครับ มันหลุดแล้วนะครับมันเป็นยาง แล้วก็ด้านในก็จะมี มูเล่นะครับจะมีกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกนะครับ เราก็จะใช้คีมทางนะครับ หนีบกิ๊บล็อกข้างในนี่ออกนะครับระวังมันดีดนะครับ ถ้าทำเองก็ระวังมันดีดด้วยนะครับ ทางออกมานะครับ โอเค นี่นะครับจะเป็น กิ๊บล็อก แบบนี้นะครับ ทางมันออกมา แล้วก็ ใช้ตัวดูดนะครับ สามขานะครับ ดูดมันออกมานะครับ นี่ตัวดูดนะครับ ดูดมันออกมานะครับ ด้านในมันก็จะเป็นขดลวดนะครับพี่ๆดูดมันออกมา แจเบอร์17เบอร์17แล้วก็ค้อนนะครับ ครับดูดมันออกมานะครับ มันแน่นนะครับ เราต้องเคาะให้มันตื่นก่อน แต่อย่าเคาะแรงนะครับเดี๋ยวบีเนียมด้านหน้าแตกเอาแค่ ตึงๆพอนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วปึ๊บ ปุ๊บนะครับ มูเล่มันก็จะออกมานะครับพี่ๆเป็นลักษณะนี้นะครับ บางคันคอยไม่ไหม้อย่างคันนี้ก็คอยไม่ไหม้นะครับแต่หน้าหลุดนะครับแล้วก็หน้านี่มันสึกนะครับ เป็นหลุมเป็นร่องนะครับเนี่ยมันจับไม่อยู่นะครับกับ หน้าแปลนตัวนี้นะครับเวลามันสึกนะครับนี่ไงหลุดออกมาแล้วเห็นไหมครับ หลุดออกมานี่มันหลุดออกจากนี่แล้วนะครับเนี่ย หลุดออกแล้วนะครับมันจะสัมผัสกันอย่างนี้นะครับ ใช้ไปนานๆก็สึกนะครับสึกหรอเป็นร่องนะครับ คอยไม่ไหม้นะครับไม่ไหม้แต่ว่าก็เกรียมนะครับเกรียม ไม่ไหม้แต่ก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับ สมควรแก่เวลานะครับเราก็จะเอาคอยออกนะครับ คอยแม่เหล็กนะครับเราก็จะถอดคอยแม่เหล็กออกโดยใช้ครีมถ่างนะครับโอเค ถอดคอยแม่เหล็กออกนะครับ ใช้ครีมถ่างมันก็จะติดสายนะครับติดสายเราก็จะตัดออกเลยนะครับเพราะว่าชุดหน้าของใหม่ก็ เขามีสายมาให้นะครับ ผมก็จะทำการ ตัดไม่ตัดก็ได้นะครับถ้าเราไม่ตัดเราก็ต้องขัน ไขควงแฉกออกนะครับ ตัวยึดนะครับ ถ้าเราต้องคืนลูกค้านะครับของเก่าถ้าลูกค้าไม่เอาก็เก็บไว้ขาย ขยะนะครับเศษเหล็กนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการ ถอดชุดหน้าคลัตช์นะครับง่ายๆครับถอดเองได้นะครับ ง่ายๆนะครับมีเครื่องมือไม่กี่ตัวนะครับนี่นะครับ มันจะยากหน่อยก็ตรง ทำยากหน่อยถ้าเราไม่มีตัวดูดมูเล่นะครับ มันจะยากนิดนึงนะครับถ้าเรามีตัวดูดมูเล่ก็สบายนะครับ โอเคนะครับด้านในก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ Isuzu D-Max นะครับคอมเดิมนะครับอันนี้คอมเดิมนะครับ คอมเดิมติดรถนะครับ ไม่เดิมแล้วสิไม่เดิมแล้วไม่เดิมแล้วหน้าตาเหมือนเดิมนะครับแต่คอมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนมาแล้ว ของอะไรคาซูนิก ถ้าเป็นคอมเดิมจะเป็นเดนโซนะครับจะเป็นลิปปอนเดนโซนะครับ อันนี้เคยเปลี่ยนคอมมาแล้วแต่กำลังอัดก็โอเคนะครับอันนี้ชุดหน้าเสียก็เดี๋ยวเรารออะไรแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบนะครับผม ก็อะไรมาแล้วนะครับนี่ผมก็ใส่คอย ใหม่เข้าไปแล้วครับแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับใส่กิ๊บล็อกเข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ใส่มูเล่นะครับ เอามูเล่เข้าไปแบบนี้นะครับ แน่นนิดนึงนะครับของใหม่ต้องใช้ค้อนยางนะครับ ต้องใช้ค้อนยางนะครับหรือไม่ค้อนมีเนียมนะครับอย่าใช้ค้อนเหล็กนะครับเพราะว่าหน้าแปลนนี่จะเสียนะครับ เคาะมันเข้าไปนะครับ เคาะเข้าไปให้ถึงบ่าคลิปล็อกนะครับ มันจะมีบ่านะครับ นะครับมันจะมีบ่า คลิปล็อกตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่กิ๊บนะครับเขามีคลิปของใหม่มาให้นะครับ แต่ด้านในผมเอากิ๊บตัวเดิมใส่นะครับ นี่เราใส่ของใหม่หนึ่งตัวนะครับ ก็กิ๊บตัวเดิมก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับยังแข็งแรงนะครับ กิ๊บล็อกมันจะมีหน้าสองหน้านะครับสังเกตดีๆนะครับ หน้านูนนะครับหน้าที่ไม่คมนะครับกับหน้าที่คมนะครับหน้าเรียบนะครับ หน้านี้มันจะเรียบนะครับส่วนอีก หน้าหนึ่งมันจะนูนนะครับดูดีๆนะครับ เอาหน้าเรียบลงด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ แหย่มันเข้าไปครับ ครับผมโอเค แล้วก็มันจะมีแหวนรองมาให้ครับ แหวนรองมาให้ แหวนรองมาให้นะครับ แหวนของเก่าก็มีนะครับคาอยู่ในคอคอมนะครับผมไม่ได้ถอดออกครับเดี๋ยวเราจะลองสวมดูก่อนนะครับ ถ้าระยะห่างพอดี โอเคอันนี้ ระยะห่าง พอดีนะครับ ถ้าเราขันเข้าไปแล้วผมจะลองสักหนึ่งตัวนะครับมันชิดไปถ้าชิดไปก็ไม่ดีนะครับ ห่างไปก็ไม่ดีนะครับต้องอยู่ประมาณ2 มิลนะครับ3 มิลกำลังดีนะครับ ถ้าห่างเป็นเซนก็ไม่ไหวนะครับมันดูดไม่ถึงนะครับคอยแม่เหล็กมันดูดไม่ได้นะครับ ก็ลองแหวนไปแหวนบางนะครับ2ตัว แหวนบาง2ตัวโอเค ก็จะห่างนี่นะครับประมาณ นิดเดียวนะครับนิดเดียวเราขันน็อตแน่นตัวนี้ต้องหมุนไม่ดังนะครับต้องไม่ดังนะครับ แล้วก็จะใส่ของเดิมเข้าไปนะครับของเดิม ให้มาเป็น น็อตหกเหลี่ยมนะ ดูก่อนว่าแหวนนี่มันใส่ได้ไหมโอเค เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ น็อตหกเหลี่ยมตัวนี้ แล้วก็จะขันเข้าไป ขันเข้าไปนะครับ ให้แน่นนะครับ แน่นเลยนะครับ โอเค เอามือจับไว้นะครับ ตึงมือน็อตมันตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เอาแค่ ตึงมือสักหน่อยก็พอนะครับ โอเคนะครับ ก็ สายเราก็ใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เราจะใช้กิ๊บสาย จากของเดิมนะครับ กิ๊บตัวนี้ นะครับ จาก ของเดิมนะครับ เอากิ๊บมัน นี่นะครับ ที่ล็อกสายนะครับ เราเอาที่ล็อกสายตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมมา เพราะของใหม่ไม่ให้มานะครับ แล้วก็บีบเข้าไป ใส่เข้าไป เป็นน็อตไขควงแฉกนะครับ ส่วนฉนวนกันความร้อนก็เลื่อนมาหน่อยนะครับ เลื่อนมาหน่อย แล้วก็ ทำการ ขันล็อกครับ ขันล็อกให้เรียบร้อย ขันล็อกให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เท่านี้ก็ อันนี้ของเก่านะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ วิธีการเปลี่ยนหน้าคลัตช์นะครับ หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ หน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ว่าจะเป็น D-Max Vigo D4D Revo หรือแทบจะทุกรุ่นนะครับทำแบบนี้นะครับ มันก็จะแตกต่างกันแค่หน้าตาของชุดหน้าคลัตช์แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับที่เหลือก็เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็แว็กเติมน้ำยาแอร์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ